สวัสดีครับผม วันนี้มานอนสูบ สูบเยี่ยวเทวดาครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้เทวดาเยี่ยวใส่หมดคืนเลยเมื่อคืนนี้โอ้โหดูน้ำ มีแต่น้ำ ถึงหวานไปเอาหวานนี่เอง ต้องใส่เทวดากินเบียร์แม่ก็เหล่าสีผสมโซดา เยี่ยวดีแท้ๆหมดคืนเลยเมื่อคืนนี้โอ้ ตอนเช้ามานี่พากันเบรกสูบแล้วเน่า ดูครับ ดูน้ำ ฝั่งนี้ก็จะประมาณสักสามชั่วโมงก็น่าจะแห้งแล้วแหละเริ่มสูบตอน เก้าโมง ห้านาทีเนาะ รอดูว่าจะแห้งตอนไหน ดูฝั่งทางนู้นก็เต็มพรุ่งนี้เราจะไปสูบฝั่งนู้นครับมันคนละฝากเหมืองเนาะแล้ววันนี้สูบฝั่งนี้ก่อนบิ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสูบบิ่งเนาะ ตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี่โอ้ย เทวดาสังสรรค์อะไรกันเนาะต้องใส่จะกินเบียร์แหละคิดว่า <laughs> ไม่กินเบียร์ก็เหล้าสีผสมโซดาแหละเยี่ยวบ่อยขนาดนี้เยี่ยวดุขนาดนี้ ดูครับ แต่ละเจ้าเอาไปผูกนอนเล่น ดูฝั่งนู้นไม่ต้องพูดถึง ครับพากันสูบกันเต็มเลยนะ ตอนเช้ามาก็พากันแบกสูบกันแล้วเน่าพี่น้อง เครื่องนี่ก็เพิ่งถอยออกมาครับพี่น้อง ห้าคูณสิบสองกับเจ็ดแรง ลองของใหม่เลย ปีนี้ฝนมาดีแล้วเกินปีนี้ สูบลงเหมืองครับ ฝั่งโน้นก็น่าจะเป็นผู้นี้แหละ เพราะว่าวันนี้ก็ต้องทำงานบ่ายดาต้องเอาวันละบิ่งครับยังไม่ทันทำงาน อันนู้นก็ของนารายณ์แล้วนู่นท่วมท่วมนานแล้วนู่นยังไม่แห้งสักทีเลยเป็นทะเลมาแล้วนารายณ์เอ้ย โอ้ หนูหอย น้ำท่วมนี่ถ้าเขาออกแล้วนี่ก็นี่ อีกอย่างหนึ่งนี่หอยนี่ กินยอดเมื่อเทนี่ วันนี้ก็คืออย่างก็จิตตกมายี่ดอกพี่น้องเลยวันนี้ ผูกเป้นอน นอนเฝ้าแหละพี่น้อง ว่าจะเอาแหมาทักเอาตุ่มมาทำก็พลุงพลังโพดเอาสลิงมาเนาะ แล้วกระบะมากระบะมาพอเอามาได้อยู่ ผูกเป้นอนสบายสบายครับ ว่าก็ วันนี้ก็เหมือนจะตกไหมดอกวันนี้ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมิถุนา เหมือนจะตกอีดอก โอ้ นี่ก็เริ่มแห้งลงหลายแล้ว ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวหานอนสูบเยี่ยวเทวดาออกก่อน โอ้ย ไม่ไหวจริงๆ <laughs>